สวัสดีครับเพื่อนๆ LINE CookieRun ครับ วันนี้เราอยู่กับการ Autorun ใน episode ที่ 1 เพื่อจะเก็บกล่องปริศนา 2 กล่องด้วย combo ของคุกกี้รสโซดาแล้วก็เพชร Cheese Drop ครับ แต่มีทีเด็ดอยู่ตรงที่ว่าผมจะไม่ใช้สมบัติช่วยดึงหลุมแต่อย่างใดครับอ้าวแล้วมันจะเก็บ 2 กล่องได้หรอพี่บอย โอ้โห ระยะทางค่อนข้างไกลไปถึงด่าน 9 เลยนะครับ ที่จะเก็บกล่องปริศนากล่องที่ 2 ได้เดี๋ยวเราเข้ามาดูเกมจริงกันเลยดีกว่าว่า เอ้าพี่บอยใช้เซตสมบัติอะไรกันแน่ทำให้มันถึงเก็บ 2 กล่องได้ ภายในเวลาที่รวดเร็วขึ้นครับอ้าวเพื่อนๆก็จะเห็นครับว่าเซตสมบัติที่ผมใช้ครับเป็นเซตสมบัติเพิ่ม speed ทั้ง 3 ชิ้นครับ ด้วยความสามารถของ กระป๋องพริก 2 กระป๋องครับ แล้วก็น้ำมันมะกอกตัดรังสี UV ครับ ชิ้นกลางเนี่ยเป็นสมบัติระดับหาง่ายมากๆเลย เพื่อนคนไหนไม่มีสมบัติ ช่วยเพิ่ม speed เนี่ยโอ้ชิ้นนี้ช่วยท่านได้ครับ มีประโยชน์ตั้งแต่ผู้เล่นระดับเริ่มต้น ยันระดับเทพอย่างผมเนี่ยโอ้โหสมบัติเนี่ยรับรองครับ ไม่มีชิ้นไหนที่เรียกว่า ไม่ดีครับ หาที่สุดของที่สุดสมบัติมาใช้ในคลังสมบัติแล้ว แต่ยังต้องหันกลับมาใช้เจ้าน้ำมันมะกอกตัดรังสี UV เนี่ยผมว่าน่าจะ วิวัฒนาการขั้นสูงให้มันติดวิงสักทีนะครับเพราะผมใช้มันบ่อยเหลือเกินครับ โอเคครับ เราอธิบายสมบัติไปแล้วเนี่ย โอ้โห อธิบายสมบัติไปแป๊บเดียวนี่เราข้ามมาอยู่ stage ที่ 6 แล้วนะครับแล้วก็เก็บ bonus time ใน ท้ายด่านที่ 6 ไปแล้ว โอ้โห นี่มันเร็วมากๆเลยครับ ด้วยสมบัติ 3 ชิ้นที่เพิ่ม speed ครับ แล้วก็มีพลังแม่เหล็ก ระดับปานกลางที่จะช่วยดูดเยลลี่ครับเพื่อกำจัดเยลลี่ที่ขวางทางเจ้า Cheese Drop เราไม่ให้เก็บกล่องปริศนานั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะวิ่งไปได้ไกลแค่ไหน เรากำลังเข้าสู่จุดที่ยากครับ ตรงนี้ครับ เราเก็บเยลลี่ลูกไฟตรงนี้ครับ แล้วเราเจอหลุมตรงนี้ครับ ถ้าเราใช้สมบัติที่เพิ่ม speed ได้ไม่มากพอครับ ร่างอมตะกระพริบตัวหลังจากที่เราหมดพลังจากเยลลี่แล้วเยลลี่ลูกไฟเนี่ยก็จะตกหลุมนั่นเอง โอเคครับ ตรงนี้ก็เป็น ความสามารถของเจ้า 3 สมบัติเพิ่ม speed ที่ช่วยกันทำงานให้โซดาของเราสามารถวิ่งผ่านหลุมด้วยร่างกระพริบตัวนั่นเองนะฮะ เราก็เข้าสู่ stage ที่ 9 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอาดี เอาดี เอายังไงล่ะ เอายังไงล่ะ โอ้โห เพียงเวลาแค่ 2 นาทีเท่านั้นนะครับ ที่เราจะเก็บกล่องปริศนาง่ายๆแบบนี้ มันสุดยอดจริงๆครับโอ้โหเป็นไงล่ะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะ ไม่เชื่อครับว่ามันทำได้ทุกรอบจริงๆยังไงอ้าวทำได้ทุกรอบเปล่าเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนครับ เป็นเซตนี้ครับที่ผมจะใช้กันจริงๆครับเซตนี้เลยครับที่ผมใช้กันจริงๆก็คือ ใช้สมบัติรถพยาบาลครับช่วยเพิ่ม speed แบบเต็ม max ไปเลย เอาละครับด้วยความซิ่งของรถพยาบาลครับที่มันมีความเร็วที่เหนือกว่าสมบัติ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันมะกอกไม่ว่าจะเป็นกระป๋องพริก เดี๋ยวเรามาดูความซิ่งของมันดีกว่า เนี่ยแหละครับเนี่ยแหละครับ โอเคครับผ่าน stage ที่ 1 มาได้แล้วครับ ด้วย stage รูปร่างของ episode ที่1เนี่ยครับเวลาจะ ให้คุกกี้วิ่งผ่านหลุมครับจะเห็น potion หัวใจเนี่ยอยู่เรียงรายครับเห็นไหมครับก็ล้วนแล้วแต่เป็นผลดีกับคุกกี้รสโซดาครับที่จะ วิ่งมาบนหลุมได้อย่างสบายใจเพราะว่ามี potion หัวใจอยู่เมื่อเก็บ potion หัวใจไปก็จะเซิร์ฟผ่านหลุมไปได้สบายใจนั่นเอง <laughs> โอเค นั่นนะครับโอ้โหเป็นอะไรที่แบบ combo โอ้โหเป็นด่านของฉันเลยก็ว่าได้เนี่ยฉันแบบวิ่งเล่นอยู่ในด่านนี้แบบ เหนื่อยมากๆไม่ว่าจะเป็น combo เก็บเหรียญไม่ว่าจะเป็น combo เก็บกล่อง <laughs> ใช้บริการเจ้าโซดาได้เลยครับ ทำงานได้ดีมากๆแค่เปลี่ยนเพชรให้เหมาะกับสถานการณ์ที่เราจะเก็บของนั่นเองนี่เราอยู่กับการเก็บกล่องปริศนาเราก็จัดกันเร็วๆอีกแล้วด้วย combo ที่แบบจริงๆเนี่ยผมค้นพบ combo นี้จากการลืมเปลี่ยนคุกกี้กับเพชรนั่นเองอยู่ดีๆก็อ้าวกดผิดครับ มันก็เลยกลายเป็นที่มาของเซตนี้แบบมึนๆเลยครับนี่ครับ ด้วยความเร็วของสมบัติ3ชิ้นครับเราก็ผ่านหลุมกันมาอย่างวุดวิดเลยทีเดียวการกระพริบตัวนี้แบบถ้าไม่ใช้สมบัติที่เร็วพอหรือ ถ้าเป็นน้ำมันมะกอกกับรังสี UV เนี่ยก็จะได้เปรียบหน่อยตรงที่มันเพิ่มเวลา item ให้อีก 7% อ้าวเราก็จะมีระยะเวลาของลูกไฟได้นานขึ้นนั่นเองตัวกระพริบก็จะ กระพริบได้ไกลขึ้นอีกหน่อยโอ้โหเป็นยังไงล่ะก็นี่ก็เป็นจุดเด่นๆเลยที่จะนำมาใช้ใน combo นี้ครับ ก็กินระยะเวลาไม่ต่างกันมากครับก็2นาทีเช่นกันในการเก็บ2กล่องมาชิวๆแบบเนี้ยโอ้โหเป็นไงล่ะ เนี่ยแหละครับก็เป็นการค้นพบ เซต Autorun ใหม่ๆที่ผมใช้สมบัติเซตแบบไม่ดึงหลุมเลยเนี่ยครับ เป็นยังไงล่ะครับ ด้วยความเร็วที่สามารถทำรอบได้มากขึ้น เก็บกล่องได้บ่อยขึ้น เพื่อนๆที่กดเฝ้าจออยู่กดเฝ้าจอใน ไม่ว่าจะทำกิจกรรมอื่นที่ ไม่กินสมาธิมากนักมีเวลากด touch หน้าจอเริ่มเกมบ่อยๆ รับตังค์บ่อยๆ แบบนี้ครับ ต้องใช้สมบัติเซตนี้ในการทำ Autorun แล้วแหละ ผมก็มีเซตนี้มาแนะนำแล้วฝากให้เพื่อนๆนำไปใช้กันเผื่อว่าจะมีประโยชน์กับคนที่เปิดสมบัติมาแล้วยังหาผงไปวิวัฒน์ สมบัติใหม่ๆไม่ได้นะครับโอเคครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนที่มีสมบัติเพิ่ม speed แบบว่าโอ้ยฉันอยากได้ดึงหลุมมาทำ Autorun บ้างนี่แหละครับ สมบัติเซต speed ก็สามารถช่วยให้เพื่อนๆ ทำ Autorun เก็บกล่องปริศนา 2 กล่องใน episode ที่ 1 แบบไม่ตกหลุมได้เช่นกันนะครับผมวันนี้ผมก็มีความรู้มี combo มาฝากให้เพื่อนๆเท่านี้ครับหวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์และนำไปใช้กันอย่างแพร่หลายเลยโอเควันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ